รักเมืองไทย
กิฟฟารีน อะบาโลน คอลลาเจน แม่
แอนดี้ เป็นหลงเขาไหนเนี่ย
โอ้โหแม่ผมหลงไปอยู่ข้างหลังเนี่ยแม่
<laughs> เพราะว่าที่นี่มันต้นไม้มันเยอะ
โอ้โหดูสิคุณผู้ชมครับนี่เป็นหลังบ้านเป็นสวนนะ
ค่ะ
ที่ใหญ่มากเลย
ก็มีประโยชน์ด้วยนะ เพราะว่าต้นไม้นี่ให้ความร่มรื่นแล้วนะคะก็ยังเป็นต้นไม้ที่กินได้ด้วยนะคะแต่ละบ้านน่าจะมีต้นไม้สักต้นสองต้นนะคะ
ครับ อืม
ปลูกต้นไม้เยอะๆอย่าไปตัดต้นไม้กันนะคะ
ครับผม
ในหลวงท่านก็ดำริไว้อยากให้ทุกคนมีต้นไม้รอบบ้านนะคะจะได้สร้างความร่มรื่น
ครับ
และเป็นต้นไม้ที่ทานได้ก็ยิ่งดีเพื่อว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อ้าวคุณแอนดี้มาเลยค่ะ
ครับ
ไปหลงป่าซะนานต้องไปตามหาเนี่ย
โอ้โห ว้าว
อันนี้อ้าวอันนี้ก็เป็น
นี่แม่วาดเองเหรอครับ
อันนี้ค่ะเป็นงานอดิเรกนะคะวันไหนเหงาๆเนาะมาอยู่เชียงใหม่เนี่ยไม่มีอะไรทำก็นึกถึง
โอ้โห
การเดินทางของเราที่ว่าไปตามรอยผ้าเนี่ยอันนี้ก็ยายกำลังสาวไหมอยู่
เนี่ยดักแด้อยู่ในนี้
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็สาวไหมนะคะ
อันนี้เพิ่งเริ่มฝึกวาดหรือไงฮะ
ก็ไม่ค่อยได้เรียนเท่าไหร่เป็นความสนใจพิเศษเป็นงานที่ว่างานอดิเรกแบบว่าถ้าสมมติว่าเราว่างๆเนาะคิดถึงอดีตคิดถึงการเดินทางที่เคยไปคลุกคลีกับชาวบ้าน นะคะคิดถึงเราก็มานั่งวาดแล้วก็มีหลายอย่างเนาะแอนดี้อยากเห็นไหม
นี่ไหมฮะ
แอนดี้อยากเห็นผลงานไหมเนี่ย
โอ้ยได้เลยครับ
<laughs> นี่สาวไทยลื้อค่ะค่ะอ่ะอันนี้น่าจะ
นี่อันนี้แม่วาดเอง
ละเอียดก่อนอันนี้สุดท้าย
โอ้โห
เซ็นไว้แล้วทำอะไรต้องเซ็นชื่อใช่ไหมที่บอก
นี่ไง นี่ไง
<laughs> จะได้รู้ว่า อันนี้สาวไทยลื้อเนาะผ้าซิ่นนี่ก็
โอ้โห
ที่เราดูกันแล้วที่เราเห็นในห้องเนี่ยที่ว่าลายเกาะลายล้วง
ที่เราเห็นอยู่ในห้องใช่ไหมฮะ อ๋อ
อันนี้ก็เป็น เผ่าไทยแดงนะคะเผ่าไทยแดงนี่ปักเป็นเงินนะคะผ้าซิ่นก็ตีนมันเหมือนเป็นเงินนะ
เผ่าไทยแดง
แล้วอันนี้ก็เป็นเผ่าไทยเมยก็คือเป็นผ้าซิ่นของเผ่าต่างๆวาดให้มันเป็นชุดๆก็คือว่าเขานุ่งอย่างนี้นะใช่ไหมคะเผ่านี้นุ่งอย่างนี้เผ่านั้นนุ่งอย่างนี้
โหสุดยอด
ก็ให้ ก็เป็นงานที่เล็กๆน้อยๆเวลาเรา
นี่ไม่ใช่งานอดิเรกแล้วแม่เอ
เว้ลา
ย
ละเอียดนะคะ
แม่ครับอันนี้นี่คือผ้าที่แม่กำลังออกแบบดีไซน์อยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่อันนี้เป็นผ้าโบราณนะคะที่ในคลังสะสมของคุณแม่นะคะ
อ๋อนี่คือพูดง่ายว่าทุกผืนที่กำลังวาดลวดลายอยู่ตรงนี้เนี่ยมีหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
จำได้หมดเลย
จำได้เวลาเราวาดเราก็ ดูผ้าด้วยจินตนาการไปด้วยนะคะว่า
เก่งแล้วอ่ะ
เขาจะ นุ่งอย่างนี้นะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าผมจะมีโอกาสได้เห็นได้รู้เรื่องราวการแต่งกายที่เรียกว่าหาชมไม่ได้อีกแล้วในขณะนี้ภาพวาดเครื่องแต่งกายแต่ละภาพดูสวยงามวิจิตรบรรจงมากเลยนะครับแถมเรื่องราวที่คุณแม่แก้วเล่าให้ฟังก็ไม่ธรรมดาเลยสุดยอดจริงผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าคนนี้ นี่อนันดาเคยเห็นไหมครับเนี่ย
อนันดาไม่เคยเห็นค่ะแต่ว่าอันนี้เปิดเผยนี่ให้คุณอันนี้เห็นเลยเป็นคนแรก
โอ้โหขอบคุณมากครับ
รู้จักคุณแม่มากกว่าอนันดาแล้วนะไปหิวหรือยังคะ
อะไรครับนี่แม
ไปทานข้าว่ กำลังจะ
วาดเสร็จยังครับ
เดี๋ยวจะยำผักเฮือดให้กิน
เอาสิทำไมจะไม่กินเหล้า มาแล
เอาแอนดี
้วนี่เลย้นี่ครับโอ
จอผัก้กาดร้อนๆเลย
ย หอม
จะได้ทานกันสบายเลย
ทำไมผมเกิดมาโชคดีขนาดนี้คุณผู้ชมครับ
ให้แอนดี้ชิมอาหารโปรดของทางภาคเหนืออันนี้แกงโฮ
เอ้า ลุยเลยไหมครับเนี่ย
น้ำพริกนมเคียบหมูแล้วก็ น้ำปูน้ำพริกน้ำปูน้ำพริกตาแดง
ครับ
ก็เชิญเลยค่ะ
โอเค
ก็ทานข้าวเหนียว
เชิญคุณแม่ก่อนเลยครับ
ทานข้าวเหนียวนะคะ ทานข้าวเหนียวแล้วก็อันนี้ จอผักกาด
ชอบที่บ้านทำกันบ่อย
ผักกาดนี่มาจากบนดอยเลยนะ
ละ
โครงการหลวงนะคะโครงการหลวง ทานให้เยอะๆนะพักผ่อนให้เยอะๆนอนให้หลับสบายแล้วพรุ่งนี้
ครับ
มารับแม่แล้วจะพาไปบนเขา ที่หมู่บ้านกะเหรี่ยง
ช่วงดูแลคนที่ดูแลคุณ วันนี้เราจะมาพบกับนักแสดงสาวคุณฝ้ายอภิรดาปิติมารัตน์ผู้ทำให้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่หัวใจสลายครับเพราะสาวสวยคนนี้เธอประกาศแต่งงานแน่นอนภายในปลายปีนี้และครั้งนี้เธอจะมาบอกว่านอกจากเรื่องงานแต่งงานแล้วเธอยังมีเรื่องราวดีๆน่ารักน่ารักมาฝากพวกเรากันด้วยครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝ้ายต้องถ่ายละครแล้วก็ถ่ายแบบด้วย แต่ที่สำคัญนะคะฝ้ายต้องเตรียมงานแต่งงานด้วย แต่ว่าฝ้ายมีคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ที่ช่วยฝ้ายตลอดเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นคนคอยดูแลฝ้ายเสมอมาตั้งแต่ฝ้ายเกิดมาเลยละค่ะแม้กระทั่งตอนที่ฝ้ายไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็โทรถามว่าเป็นยังไงบ้าง มีความสุขดีหรือเปล่า ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่มีวันไหนเลยนะคะ ที่ฝ้ายจะไม่ได้รับความสุขจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ในวันที่ฝ้ายเติบโตและเป็นผู้ใหญ่แล้วก็กำลังจะสร้างครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ยิ่งเป็นห่วงมากขึ้นค่ะ และเพราะว่าท่านอยากให้ฝ้ายเติบโตและก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีครอบครัวสมบูรณ์และมีความสุขเหมือนท่านค่ะฝ้ายก็อยากตอบแทนพระคุณท่านบ้างนะคะ ในยามที่ห่างไกล ด้วยหลักประกันที่มั่นคงและก็อุ่นใจ ทั้งที่ช่วยออมเงินให้ท่านได้รับเงินคืนทุกปี หลังจบครบสัญญาก็ได้รับเงินคืนเป็นก้อนด้วยนะคะ เพียงเท่านี้ฝ้ายก็สุขใจที่ได้มอบสิ่งดีๆที่สุดให้กับท่านแล้วล่ะค่ะ
ไทยประกันชีวิต
เอกลักษณ์ของชาวกะเหรี่ยงนี่ก็น่าจะเป็น ทอผ้าเนี่ยเขาเรียกทอผ้ากี่เอวนะอันนี้กี่เอว
นี่กี่เอวใช่เคยเห็นมาก่อน
เห็นไหมใช้แบบ ง่ายๆแค่เสาไม้ไผ่เนี่ยยึดกับตัวบ้านเนี่ย
ครับ
ก็ทอได้
อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ได้ไหมเนี่ย
ฉันรักเมืองไทย